กราบนมัสการในความเมตตาของท่านพระครูชลธีธรรมาภรณ์เจ้าวาดวัดชลธีพฤกษารามอำเภอทุ่งตะโกจังหวัดชุมพรนะครับที่ให้ความเมตตาได้วางพวงหรีดดอกไม้และผ้าไตรในการเคารพศพ นางสาวศรีอำพรโพธิ์สว่างในนามของพระเดชพระคุณพระเทพสิงหาวราจารย์ดร.เจ้าวาดวัดพระสิงห์วรมหาวิหารเอกเปรมติณสูลานนท์ในครั้งนี้นะครับขอเรียนเชิญดร.ณรงค์แก้วสิงห์ผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาชุมพรปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสำนักงานอาชีวศึกษาจังหวัดชุมพรวางพวงหรีดดอกไม้และผ้าไตรเพื่อเคารพศพเรียนเชิญครับ หลังจากได้วางพวงหรีดดอกไม้เพื่อเคารพศพแล้วนะครับได้วางผ้าไตรนะครับในการเคารพศพในครั้งนี้ครับ ที่เลขาธิการมูลนิธิรัฐบุรุษพลเอกเปรมติณสูลานนท์ในครั้งนี้ขอเรียนเชิญนายนิสกันยังสุขที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรนะครับเป็นผู้แทนในการวางพวงหรีดดอกไม้และผ้าไตรเคารพศพเรียนเชิญครับ ลำดับที่ 4ผ้าไตรและดอกไม้พวงหรีดดอกไม้จากพลเอกชำนาญช้างศาสตร์ผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษกองบัญชาการกองทัพไทยในครั้งนี้ขอเรียนเชิญนายนิสกันยังสุขที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรเป็นผู้แทนวางพวงหรีดดอกไม้และผ้าไตรเคารพศพเรียนเชิญครับ ลำดับที่ 5 ผ้าไตรและพวงหรีดดอกไม้เคารพสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรเป็นผู้แทนวางพวงหรีดดอกไม้และผ้าไตรเพื่อเคารพศพขอเรียนเชิญครับ ลำดับที่ 6 เป็นผ้าไตรและพวงหรีดดอกไม้เพื่อเคารพศพจากพลโทสุรเทพหนูแก้วผู้อำนวยการสปป.5 กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในในครั้งนี้ขอเรียนเชิญนายนาวินแพร่อักษรสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรเป็นผู้แทนวางพวงหรีดดอกไม้และผ้าไตรเคารพศพเรียนเชิญครับ ลำดับที่ 7 พวงหรีดดอกไม้และผ้าจุลปานะรองแม่ทัพน้อยที่ 1 ในครั้งนี้ขอเรียนเชิญดร.สุรินทร์เหล่าภัทรเกษมประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดชุมพรเป็นผู้แทนวางพวงหรีดดอกไม้และผ้าไตรเคารพศพเรียนเชิญครับ ลำดับที่ 8 เป็นผ้าไตรและพวงหรีดดอกไม้จากดร.สุเทพแก่นสันเทียปลัดกระทรวงศึกษาธิการในครั้งนี้ขอเรียนเชิญดร.ณรงค์แก้วสิงห์ผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาชุมพรปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสำนักงานอาชีวศึกษาจังหวัดชุมพรวางพวงหรีดดอกไม้และผ้าไตรเพื่อเคารพศพเรียนเชิญครับ ในลำดับต่อไปกิตรัตน์พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในครั้งนี้ขอเรียนเชิญพันตำรวจเอกฉลาดพลนาการผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรหลังสวนเป็นผู้แทนวางพวงหรีดดอกไม้และผ้าไตรเคารพศพขอเรียนเชิญครับ ลำดับที่2เป็นผ้าไตรและพวงหรีดดอกไม้จากพลตำรวจโทธนายุทธ วุฒิจรัสธรรมรงค์ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในครั้งนี้ขอเรียนเชิญพันตำรวจโทสมมาตรตั้งรมวิไลสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองชุมพรเป็นผู้แทนวางพวงหรีดดอกไม้และผ้าไตรเคารพศพเรียนเชิญครับ